BKindStory
ทิศหก บุคคลประเภทต่างๆ ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับตัวเรา เปรียบเสมือนทิศทั้งหกที่อยู่รอบตัวเรา หนึ่ง ปุรัตถิมทิศ ทิศเบื้องหน้า คือทิศตะวันออก อันได้แก่บิดามารดา สอง ทักขิณทิศ ทิศเบื้องขวา คือทิศใต้ อันได้แก่ครู อาจารย์ สาม ปัจฉิมทิศ ทิศเบื้องหลัง คือทิศตะวันตก อันได้แก่บุตร ภรรยา สามี สี่ อุตรทิศ ทิศเบื้องซ้าย คือทิศเหนือ อันได้แก่มิตรสหาย ห้า เหตุถิมทิศ ทิศเบื้องล่าง อันได้แก่บริวาร คนรับใช้ หก อุปริมทิศ ทิศเบื้องบน อันได้แก่สมณพราหมณ์ พระสงฆ์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง B Kind Story ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ